Matrix LED เป็นไฟหน้าอัจฉริยะนะครับ ปรับสูงต่ำอัตโนมัติ มาพร้อมกับไฟ AUX Lamp ที่ทำงานควบคู่กับไฟสูง เวลาเราเข้าป่ากันแท้งมาด้วยครับของ Hammer นะครับ แล้วก็หูลากนะครับ กันแท้งเวลากรณีออฟโรดไม่ต้องกลัวว่าจะไปกระแทกอะไรเราว่าจะถึงตัว คานด้านในนะครับ เป็นเครื่อง 2.0 ลิตรนะครับ แรงม้าอยู่ที่ 210 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะครับ พร้อมกับระบบ bi-turbo หรือเทอร์โบคู่นั่นเอง เกียร์ e-shifter 10 speed นะอีกทีครับ โหมดแรกคือโหมดปกติเห็นไหมครับ โหมดที่ 2 เป็นโหมด Eco หรือโหมดประหยัดนั่นเอง โหมดที่ 3 โหมดลากจูง สวัสดีครับคุณผู้ชมครับยินดีต้อนรับท่านสู่ช่อง YouTube Channel James Gorn 007 นะครับ วันนี้เช่นเคยครับอยู่ที่ฟอร์ดพระนครเกษตรนวมินทร์นะครับ โชว์รูมที่มียอดขายเป็นอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับ ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อได้ติดตาม ว่าผมมารีวิวรถสวยๆ ทุกๆ EP นะครับ จะได้ติดตามกันว่าจะมีรถคันไหนบ้างใน EP ต่อๆไปนะครับ วันนี้ผมพามาดูรถที่อยู่ด้านหลังนะครับ เหลืองจี๊ดเหลืองจี๊ดเลยตัวนี้นะฮะ เป็นเจ้า Ford Next Gen นะครับ รุ่น Stormtrak ราคาอยู่ที่ 1,399,000 บาท แต่ไม่รวมของแต่งนะครับ เรามาเริ่มจากด้านหน้าก่อนเลยครับ ตัว Stormtrak ตัวนี้นะครับ เราได้ทำการ พ่นสีใหม่ทำสีใหม่ให้กับลูกค้าเลยนะครับ ลูกค้าใจป้ำมากเลย ไม่มีการ wrap สติกเกอร์นะครับ ตัวนี้เป็นสีจริง ๆ นะครับทำการกลับสีภายนอกให้กับลูกค้าเรียบร้อยลูกค้าต้องการสีเหลืองนะครับ มาพร้อมกระจังหน้าทรง Raptor นะครับ แล้วก็มีไฟ mini light ตัวนี้ 3 ดวงนะครับ ลูกค้าจะสามารถเลือกเป็นสีขาวหรือสีส้มก็ได้นะครับ ตัวอักษร FORD Ford เป็นสีเหลืองตัดดำนะครับ เพื่อที่จะเข้ากับตัวรถนะครับ ไฟหน้านะครับ เป็นไฟแบบ Matrix LED เป็นไฟหน้าอัจฉริยะนะครับ ปรับสูงต่ำอัตโนมัติ มาพร้อมกับ ไฟ AUX Lamp ที่ทำงานควบคู่กับไฟสูง เวลาเราเข้าป่าหรือวิ่งถนนต่างจังหวัดกลางคืน ตัวนี้สว่างมากนะครับ ไฟหน้า bi-matrix ก็ถือว่าสว่างแล้ว เพิ่มมาอีกตัวนี้สว่าง เข้าไปอีกนะครับ ไฟหน้ามีให้ด้วยกัน 3 ดวงนะครับ ไฟสูง ไฟต่ำแล้วอีกหนึ่งดวงคือไฟเวลาเลี้ยวนะครับ กรณีที่เราหักมุมล้อออกไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไฟดวงนี้จะติดนะครับ ถ้าเลี้ยวขวาด้านนี้ ไฟดวงนี้จะติดถ้าเลี้ยวซ้าย ด้านนู้นก็จะติดเพื่อเพิ่มทัศนวิสัยในยามค่ำคืนในกรณีที่เราเข้าป่าออฟโรดเพื่อได้มอง ทัศนวิสัยด้านนี้นะฮะ มันจะเฉียงออกมาประมาณนี้เลยนะครับ ดูว่าจะมีพวกขอนไม้ก้อนหินหรือว่าจะเป็นเหว เป็นต้นไม้ที่อยู่ตรงนี้ในกรณีที่มองเห็นจะเวลาเราเลี้ยวปุ๊บ มันจะเห็นเลยนะครับ เพิ่มทัศนวิสัยในยามค่ำคืนได้เป็นอย่างดี ไฟหน้าตัวนี้เวลาเราสตาร์ทรถ มันจะทำการ calibrate หาองศาของมุมถนนนะครับ ของลำแสงจะปรับองศาตัวบนจะปรับขึ้นลง ตัวล่างจะปรับซ้ายขวานะครับ คล้ายๆรถยุโรปนะครับ ยกตัวอย่างเช่น Audi Audi นี่เป็น Biometric LED เลย มันจะ pan ลูกตาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยนะครับ เพื่อหาองศาแสงที่จับกับตัวถนนนะครับ ครอบไฟ ให้ลูกค้านะครับ ตัวนี้ตัวครอบกันรอยนะครับ ครอบไฟหน้าให้เรียบร้อย กันชนหน้าเป็นของ Hammer นะครับ รุ่น Atlas ตัวนี้มาพร้อมกับ ไฟ Daylight ทรงสายฟ้าแล้วก็ไฟเลี้ยวในตัวด้วยนะครับนี่ครับ Daylight เพิ่มขึ้นมาอีกหน่อย นะฮะด้านนี้ก็มีแล้วนะครับ Daylight ทรง C-clamp เรามีให้แล้ว ตัวนี้ของ Hammer ใส่มาให้อีกเซ็นเซอร์ 6 จุด นะครับ ด้านข้าง 1 จุด ตรงนี้ 4 แล้วก็ด้านข้างนี้อีก 1 จุด Adaptive Cruise Control มีมาด้วยเช่นกันนะครับ เราเอากันชนเดิมออกแต่เราไม่ได้เอาเรดาร์ออกนะครับเรดาร์ก็อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นระบบรักษาระยะห่างเอง จอดเองอัตโนมัติชะลอความเร็วเองอัตโนมัติจนถึงจุดหยุดนิ่งนะครับ แล้วทำงานแบบระบบ stop and go หมายความว่า ระยะรถคันหน้าอยู่ประมาณวิ่งอยู่ประมาณ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมง เราตามหลังเราก็อยู่ประมาณ 120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเช่นเดียวกัน คันหน้าชะลอ รถเราที่ตามมาก็ชะลอเช่นเดียวกัน คันหน้าเบรก รถเราเบรกนะครับ นี่คือ stop and go ที่ทำงานด้วยตัว adaptive cruise control ตัวนี้หรือเรดาร์นะครับ ทำงานพร้อมกับกล้องด้านบนด้วยนะครับ ด้านบนจะมีกล้อง ADAS มานะครับ ตัวนี้ใช้สำหรับ จับเซ็นเซอร์ของแสงนะครับ ในกรณีที่ รถสวนทางมานะครับ รถสวนทางมาจากระยะ 700 เมตรนะครับ ไฟสาดโดนกระจกตัวนี้ เราขับมาเปิดไฟสูง ปุ๊บ นะครับ แล้วเวลารถสวนทางมา มันจะ dim ไฟลงให้อัตโนมัตินะครับ ถ้ามาถึงว่ามาด้านนี้ ด้านนี้จะปิดให้เลยนะครับ แต่ด้านนี้ยังเปิดอยู่ นึกภาพอย่างนี้ครับ เวลารถสวนทางมานะครับ 700 เมตร ตัวนี้จะ dim ลงนะครับ ถ้ารถมาทางเลนด้านนี้นะครับ ถ้ามาด้านนี้มันก็จะ dim ลงข้างเดียวนะครับ แต่ถ้าในกรณีที่เราขับมา แล้วรถคันหน้า เราเปิดไฟสูงมานะครับ รถคันหน้าอยู่ด้านหน้า ไฟตัว Biometric LED นะครับ มันจะ pan ออก ด้านข้าง นะครับ เพื่อไม่ให้ไปแยงตารถที่อยู่ด้านหน้าเรา นี่คือความชาญฉลาดของ Biometric LED ครับผม เดี๋ยวมาดูด้านล่างอีกนิดนึง ตัวนี้มีกันแท้งมาด้วยครับของ Hammer นะครับ แล้วก็หูลากนะครับ กันแท้งเวลากรณีออฟโรด ไม่ต้องกลัวว่าจะไปกระแทกอะไรเราว่าจะถึงตัว คานด้านในนะครับ แข็งแรงมากครับ ตัวนี้เป็นตัวรุ่นใหม่เลยครับ Atlas เดี๋ยวมาดูเครื่องยนต์กันบ้างครับ ตัวนี้ยกสูง 2 นิ้วนะครับ จะสูงมาเป็นพิเศษนะครับฟอร์ดเราเนี่ยลุยน้ำได้ 80 เซนนะครับ นี่ยกสูงมา 2 นิ้วก็จะเพิ่มการลุยน้ำลึกได้อีกนิดนึงนะครับ เครื่องยนต์ เป็นเครื่อง 2.0 ลิตรนะครับ แรงม้าอยู่ที่ 210 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 500 นิวตันเมตรนะครับ พร้อมกับระบบ bi-turbo หรือเทอร์โบคู่นั่นเอง เกียร์ e-shifter 10 speed นะครับ มาดูหน้าตาห้องเครื่องกันครับ รถคันนี้เป็นสีขาวนะครับ แต่ลูกค้าทำการเปลี่ยนสีด้านนอกนะครับ แต่ภายในห้องเครื่องยนต์เราไม่ได้ทำการเปลี่ยน เพราะว่าถ้ากลับสีทั้งคันหรือปิ้งกระดองเนี่ยเราต้องยกเครื่องยนต์ออก มันไม่คุ้มแน่นอน เพราะว่าเป็นรถป้ายแดงรถใหม่นะครับ เครื่องยนต์จะอยู่ต่ำกว่าตัว body รถนะครับ สังเกตดูนะครับ เพื่อง่ายในการ service นะครับ ต่ำๆแต่นี้มันยกสูงนะครับ ธรรมดามันจะเตี้ยลงกว่านี้ ช่างจะ service ได้ง่ายนะครับ ตรงนี้จะเป็นโล่งๆนะครับ หรือในกรณีหนึ่งที่ว่าเครื่องตัวนี้มันอยู่กระจกเข้าไปด้านหลังนะครับ ตรงนี้จะห่าง แล้วเวลาเกิดอุบัติเหตุ สมมติเกิดอุบัติเหตุนะครับ เวลาชนเกิดการชนจากด้านหน้า มันจะไม่ถึงตัวเครื่องยนต์แน่นอนนะครับ ฝาครอบเครื่องนะครับ เป็นโฟมชนิดพิเศษของทาง Ford ตัวนี้ซับความร้อนได้ดีนะครับ รับการสั่นสะเทือนของเครื่องยนต์ได้ดี มันซับความร้อนได้ยังไง Ford เนี่ย แอร์มันเย็นเร็วมากนะครับแอร์มันเย็นเร็วมาก เพราะว่าโฟมตัวนี้มันดูดซับความร้อนได้ดี ความร้อนมันจะไม่กระจายไปทั่วห้องเครื่องนะครับทำให้แอร์เนี่ยมันเย็นเร็วนะครับ ระบบ bi-turbo เทอร์โบคู่อยู่ด้านนี้นะฮะนี่คือตัวเทอร์โบ ทำงานโดย step motor นะครับ เวลาเราขับมานะครับ รอบต่ำๆเทอร์โบลูกเล็กจะทำงาน พอรอบสูงจะเปลี่ยนการทำงานไปเป็นลูกใหญ่ขึ้นมาเลยนะครับ เพื่อทำให้การขับขี่ต่อเนื่องหรือ smooth นั่นเอง ไม่ต้องรอ boost หรือรออะไรเหมือนกับเทอร์โบที่เป็นเขาเรียกว่าใช้กำลังลมดูดของลมนะครับ นี่ kick down แล้วมาเลยนะฮะเบรกเป็น electronic brake booster หรือเบรกไฟฟ้านั่นเอง ตัวนี้ทำงานร่วมกับ Adaptive Cruise Control ที่อยู่ด้านหน้าเรดาร์ที่ผมบอกไปในช่วงแรกแล้วก็กล้อง ADAS ด้านบนนะครับ เพราะเวลา กรณีที่ เบรกเอนอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้จะสั่งการมานะครับ กล้องอขอโทษครับเรดาร์จะสั่งการมาที่เบรกว่ารถมันใกล้จะเขาเรียกว่า ระยะประชิดเข้ามา ตัวนี้มันจะสั่งการเบรกอัตโนมัติ ในกรณีที่เราใช้ Adaptive Cruise Control ไม่ต้องไปแตะเบรกนะครับ มันจะชะลอแล้ว อัตโนมัติเลยถ้าคันหน้าชะลอนะครับคันหน้าเบรกเราเบรกนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาจ่ายน้ำมันเบรก กรณีที่เราใช้โหมดขับขี่ ตัวเนี้ยเดี๋ยวผมพาไปดูในโหมดขับขี่มีด้วยกัน 6 โหมด สมมุติเราใช้โหมดลากจูง นะครับโหมดลากจูงที่ว่าลากของหนัก ตัวเบรกก็จะจ่ายน้ำมันเบรกอีกแบบหนึ่งจ่ายมากจ่ายน้อยอยู่ที่โหมดการทำงานของโหมดขับขี่แต่ละนั้นแต่ละอย่างนั้นนะครับ นี่คือความชาญฉลาดของเบรกไฟฟ้านะครับทำงานรวมๆกัน กับอุปกรณ์หลาย ๆ อย่างนะฮะ ด้านนี้เป็น น้ำหล่อเย็นนะครับ ตัวนี้เป็นน้ำหล่อเย็นนะครับ นี่กระปุกใส่ที่ปัดน้ำฝนตัวนี้เป็นกรองนะครับ แบตเตอรี่ เป็นแบตเตอรี่แบบ AGM หรือแบตเตอรี่กึ่งเจลนั่นเอง ตัวนี้ความพิเศษของมันคือมีโครงกิจอยู่ด้านในนะครับ เวลากรณีที่ลูกค้าเอาเข้าป่าอย่างคันนี้ออฟโรดเต็มรูปแบบแน่นอนเพราะยกสูงด้วย นะครับ เวลาการโยกเยกของตัวรถนะครับ หรือว่ามีการเอียงของตัวรถ ของเหลวที่อยู่ในตัวแบตเตอรี่เนี่ย มันจะไม่ ไหลออกมาด้านนอกเพื่อที่จะมาทำลายห้องเครื่องนะครับ จ่ายไฟอยู่ที่ 800 CCA นะครับ ตัวนี้ 80 แอมป์ มาทำงานคู่กับ ไดชาร์จ ตัวนี้ 250 แอมป์เลยทีเดียว เพราะว่า ทำไมถึงมันถึงลูกใหญ่ทำไมถึงใช้ถึง 250 แอมป์มันใหญ่ที่สุดในบรรดารถบ้านแล้วนะครับ รุ่นเก่าของฟอร์ดก็จะเป็นแค่ 210 แต่ตัวนี้ 250 เลยทีเดียว เพราะว่าระบบ ช่วยเหลือผู้ขับขี่ที่อยู่ในห้องโดยสารหรือระบบไฟฟ้าของตัวรถเนี่ยครับมันค่อนข้างเยอะ มันต้องใช้แบตเตอรี่ที่มีคุณภาพดีนะครับได ชาร์จที่จ่ายไฟแบบนิ่งๆเลยนะครับ เพื่อไม่ให้มีปัญหาเกี่ยวกับระบบไฟฟ้าของตัวรถนั่นเองนะครับ ไม่ต้องห่วงว่ามันจะมีปัญหานะครับ หม้อน้ำเรา ระบายความร้อนโดยพัดลมไฟฟ้านะฮะ ควบคุมโดยตัวรีเลย์แยกออกจากเครื่องยนต์ ถ้าเป็นเมื่อก่อนที่ผมเคยรีวิวไปทุกๆคลิปเลยว่ามันแยกไปเพราะว่าตัวพัดลมหม้อน้ำนะครับจะไม่ไปฉุด แรงของเครื่องยนต์ทำให้เครื่องยนต์ทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ 210 แรงม้าทำงานได้เต็มประสิทธิภาพเลยนะครับ ตัวนี้ระบายความร้อนโดยมอเตอร์แล้วนะครับ เป็นมอเตอร์แล้วก็ควบคุมโดยรีเลย์เป็นไฟฟ้าเรียบร้อยนะครับ ถ้า กรณีที่ลูกค้าวิ่งทางไกลๆระยะ 500 กิโล 700 กิโลขึ้นไปเนี่ยลูกค้าไม่ต้องเข้าปั๊มแล้วก็จอดรถเพื่อ ให้เขาเรียกว่า warm รถให้รถมันเย็นแล้วก็พักเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับต่อให้คุณไม่เข้าปั๊มแล้วคุณก็ดับเครื่องได้เลย แต่หม้อน้ำมันจะไม่ดับนะครับ มันจะทำงานลดอุณหภูมิจนกว่าอยู่ในระดับที่ทางฟอร์ดเขากำหนดไว้นะครับ มันจะตัดเองอัตโนมัติมันจะดับเอง บางคนเข้าใจว่าเอ้ย เครื่องดับไปแล้วทำไมหม้อน้ำไม่ดับยังมีเสียงดังนี่คือเสียงของพัดลมไฟฟ้าตัวนี้นะครับ ไม่ต้องพะวงนะครับ เดี๋ยวพอได้อุณหภูมิมันจะดับเองอัตโนมัติแอร์ก็อยู่ด้านนี้แยกโซนกันเลยนะครับ ฝั่งนี้เป็นโซนเทอร์โบเป็นโซนร้อน ฝั่งนี้เป็นโซนเย็นนะครับทำให้แอร์ของฟอร์ดเนี่ย ผมกะประมาณไม่เกิน 10-15 วินาที แอร์เย็นเลย นะครับ เพราะว่าความร้อนอย่างที่ผมบอกว่าโฟมมันซับความร้อนไม่กระจายไปทั่วห้องเครื่องทำให้แอร์ทำงานได้ดีมากๆนะครับ เครื่องยนต์ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ กระจังหน้าลูกค้าใส่สกู๊ปทรงฟิตด้วยนะครับเป็นรูปม้าสีเหลือง สวยงามครับตัวนี้ดำตัดเหลืองยังไงก็ขึ้นอยู่แล้ว ฝากระโปรงเนี่ย ฝากระโปรงนะครับลูกค้าได้ติด เขาเรียกสกู๊ปทรงฟิต มาดูด้านข้างกันบ้างครับ ด้านข้างนะครับทำการยกสูงนะครับคิ้วล้อก็ ใส่ให้ลูกค้าเป็นทรงฟันเฟืองนะฮะล้อเป็นขอบ20 นิ้วนะครับตัวนี้นะครับ ล้อรูปดาวเลยกัปตันอเมริกานะครับออฟเซ็ตอยู่มา-44นะครับเหมือนฝ่ามือเลยนะฮะ ตัวนี้มาพร้อมกับยางนะครับ275 55 R20 นะครับเป็นยางของ Toyo Tires รุ่น Open Country เขาเรียกว่า กึ่งออฟโรดกึ่งถนนเรียบนะครับถามว่าเสียงดังไหมดังครับดังนิดนึงแน่นอนครับเพราะว่ามันไม่ใช่ดอกยางเหมือนดอกยางเรเดียลนะครับ คันนี้ได้ทำการยก2นิ้วแล้วเพิ่มขึ้นมาคือปีกนกปรับองศานะครับ นกปรับองศาของออปชั่นนะครับ แต่ลูกค้าไม่ได้เปลี่ยนโช้คนะครับโช้คเป็นโช้คเดิมของตัว ของ Ford เราเลยของตัว Stormtrak ตัวนี้ก็เป็น monotube อยู่แล้วนะครับปีกนกเป็นปีกนกอิสระ double wishbone นะครับเพิ่มความนุ่มนวลให้กับผู้ขับขี่แน่นอน สวยงามครับแต่งแค่นี้ก็หรูแล้วนะครับกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะครับ มีกล้อง360องศาให้นะครับพร้อมไฟส่องสว่างด้านใต้กระจกตัวนี้นะครับไฟเลี้ยวเป็น LED นะครับ ตัดด้วยสีดำสวยงามมากนะครับ มีระบบ Blind Spot Mode ให้ที่กระจกนะครับแจ้งเตือน การขับขี่ในกรณีที่มีรถแซงขึ้นมาจากด้านข้างนะครับตัวนี้จะ เตือนไฟมาที่กระจกเป็นสีส้มแล้วก็มีเสียงด้านในห้องโดยสารด้วยเช่นกันมือจับเราครอบให้เรียบร้อยกันรอยนะฮะ เป็น keyless นะครับ ตัวนี้เป็น keyless หรือเปิดจากรีโมทก็ได้นะครับ บันไดข้างเป็นของ Hamer เพิ่มความดุดันตัวนี้ Hamer รอบคันเลยนะครับ มียิงทรายตัวนี้กันลื่นให้ด้วย นะครับไม่ต้องกลัวว่าจะลื่นเพราะว่าเรายิงทรายมาเรียบร้อยแล้วเวลา เข้าป่าหรือเหยียบโคลนนะครับไม่ต้องกลัวลื่นนะฮะ roll bar หลังก็เป็นของ Hamer เช่นเดียวกันตัวนี้เป็นตัวยอดฮิตเลยทีเดียว rack หลังคาติดเพิ่มนะครับตัวนี้เป็น รุ่น solar roof นะครับมีไฟ อยู่ด้านบนในคลิปก่อนที่ผมเคยรีวิวให้นะครับเปิดไฟและสามารถปรับ speed ไฟได้ด้วยตัวนี้นะครับปรับ speed ไฟให้มันกระพริบเร็วกระพริบช้าหรือเปิดคาไว้ได้เลยราวหลังคาของ Stormtrak มันจะใหญ่กว่ารุ่นอื่นๆนะครับดูแข็งแรงแล้วก็ติด rack เข้าไปเนี่ย หนาแน่นเลยทีเดียวที่ว่าทนทานนะครับกันสาดก็ติดให้ลูกค้าเรียบร้อย Roll bar Hamer ยกชุดนะครับ ด้านหลังโช้คก็เป็นระบบ monotube เช่นเดียวกันนะครับ แต่โช้คของ Ford มันจะอยู่นอกแคสซีสังเกตดูง่ายๆครับ ถ้าเป็นรุ่นแบรนด์อื่นจะอยู่ในตัวแคสซีแต่ของเราจะอยู่นอกแคสซี เพื่อเพิ่มความเกาะถนนได้ดีเยี่ยมมากขึ้นนะครับ เหมือนกับเราถ่างขาครับ ถ่างขาแล้วเราโยกตัวไปโยกตัวมาความมั่นคง มันจะดีกว่าเรายืนอย่างนี้แล้วก็เราก็โยกตัวไปนะครับ นี่คือเขาเรียกว่า Ford เขาดีไซน์ตัวนี้ออกมาแบบสุดยอดนะครับล้อหลังเป็นขอบ 20 เช่นเดียวกัน Toyota Open Country เช่นเดียวกัน 275 55 R20 นะครับ บันไดข้างด้านข้างมีนะครับเวลาขึ้นนะครับ ตัวนี้มีกันลื่นให้เรียบร้อยกันชนหลังเป็นของ Hamer เช่นเดียวกันพร้อมกับ ไฟถอยที่เป็น LED หูลากโอเมก้าให้ 2 อันเลยนะฮะ ฝาท้ายเราทำการครอบเป็นตัวอักษรฟอร์ด ตัดกับสีเหลืองนะครับ กล้องหลังก็มี 360 องศา คำว่า Next Gen สีดำสวยงาม ฝาท้ายตัวนี้มีระบบผ่อนแรงนะครับ หรือระบบ Easy Lift เบามากนะครับ มีน้ำหนักเบา นะฮะ แม็ก liner ติดให้เรียบร้อย มีช่องขอโทษครับ มีช่องจ่ายไฟในกรณีแคมปิ้งตรงนี้ด้วยนะครับ นี่ใส่ตัวที่ จุดบุหรี่ แล้วก็มีตัวชาร์จที่เป็นเขาเรียกว่า Type A Type C ได้นะครับ ตอนนี้เป็นปลั๊กเลย นะเป็นปลั๊กสามตายเลยนะครับ ในกรณีที่ว่าออกแคมป์ในป่า อำนวยความสะดวกเขาเรียกว่า ครบค่อนข้างครบครัน roll bar จะมีไฟถอยนะครับ โทษครับ ไฟเบรกให้อีกหนึ่งดวง ในระยะสูงๆในกรณีที่เขามองไม่เห็นได้ว่ารถเบรกเรามีให้นะครับ ตัวนี้ยกสูงมาก็มองเห็นนะครับ ภายนอกก็อยู่ประมาณนี้ เดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างครับ ภายในนะครับ เบาะเป็นโทนดำตัดแดงนะครับ แล้วก็มีตัวโลโก้ของ Stormtrak อยู่ด้านบนนะครับ Stormtrak นี่จะตัดแดงนะครับ จะมีตัดแดงให้คือเป็น signature ลายเส้นของเขาเลยนะฮะ เบาะคู่หน้าเป็นเบาะแบบไฟฟ้านะครับ ปรับได้ 8 ทิศทางพร้อมกับตัวดันหลัง Airbag มีให้กัน 7 จุดนะครับ เพิ่มที่หัวเข่ามาอีก 2 จุด เขาเรียกว่าระบบความปลอดภัยค่อนข้างดีเยี่ยมเลยทีเดียว พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะครับ ช่วยผ่อนแรงเวลาขับขี่ได้ดีมาก นี่เราใส่ล้อขอบ 20 ยังเบาขนาดนี้นะฮะ นิ้วเดียวยังได้เลยนะครับ ไฟฟ้า 100% นะครับ แต่ในกรณีที่ลูกค้าใช้ความเร็วหรือขับรถ100ขึ้นไปนะครับ ตัวพวงมาลัยจะปรับหน่วงให้อัตโนมัติเพื่อที่ ทำให้รถหน้าไม่ไวนะครับรถหน้าไวไม่ดีนะครับเวลาใช้ความเร็วนะครับบึ๊บเดียวสามารถเกิดอุบัติเหตุได้เลยแต่ฟอร์ดจัดการมาเรียบร้อยครับความเร็วยิ่งสูงขึ้นพวงมาลัยจะยิ่งหนักนะครับเพื่อที่ เขาเรียกว่าลดอาการหน้าไวของตัวรถนะฮะพวงมาลัยนี่ ไฟฟ้า 100% แล้วก็เป็น multifunction นะครับ มี Cruise Control มี Lane Keeping ให้นะฮะ Adaptive Cruise Control รักษาระยะห่างกดได้เลยนะครับเราจะรักษาระยะห่างได้มันจะมีด้วยกัน4ขีดนะครับเดี๋ยวผมจะพามาดูว่ามันเป็นยังไง นะฮะ หน้าจอมาตรวัดเป็น12นิ้วนะครับตัวนี้ แสดงอะไรบ้าง เห็นไหมครับเหมือนมีเกวัดอยู่ในรถนะครับ บอกอุณหภูมิ หม้อน้ำอุณหภูมิน้ำมันเกียร์อุณหภูมิน้ำมันเครื่องน้ำมันในถังมีอยู่เท่าไหร่นะฮะ หน้าจอตัวนี้เป็น 12 นิ้วเช่นเดียวกันครับหน้าจอทัชสกรีนนะครับคอนโซลกลางตัวนี้ รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับดูแอร์นะครับเปิดไปแป๊บเดียว แรงเลยนะฮะ มี Max AC ให้เรียบร้อยสำหรับใครที่จอดรถตากแดดหรือว่าอยากให้รถมันเย็นเร็วนะครับเปิดได้เลย นะครับปรับอุณหภูมินี่ครับ ทัชสกรีนได้ด้วย manual ได้นะครับอุณหภูมิของพัดลมเขาเรียกว่าความแรงของพัดลม นะฮะ มี wireless charge ให้นะครับ เรียบร้อยนะครับแล้วก็มีเขาเรียกว่าไม่แน่ใจมองเห็นหรือเปล่าตอนนี้เป็นType A Type C เพื่อชาร์จให้ด้วยนะครับเกียร์เป็น e-shifter 10 speed เป็นคอสั้นๆอย่างนี้นะครับแล้วสามารถปรับ manual ได้ด้วย กรณีบวกลบนะครับกดตรงนี้นะครับ บวกลบเป็น manual จะเล่นเกียร์ได้นะครับเบรกมือเป็นเบรกมือไฟฟ้านะฮะ ตัวนี้เป็นโหมดขับขี่ขับ2ขับ4 High 4 Low นะครับแล้วผมที่ผมบอกว่าตัวเนี้ย ปรับโหมดขับขี่ได้ถึง6โหมดปรับที่วงแหวนตรงนี้นะครับเห็นมือไหมครับวงแหวนเนี่ยนะ ปรับตรงเนี้ย เดี๋ยวมันจะมาแสดง ขึ้นที่หน้าจอนะครับว่าอะไรบ้างเดี๋ยวผม ขออนุญาตเรากล้องมานี้นะครับเดี๋ยวผมจะหมุนให้ดู ว่ามีกี่โหมด นะครับโหมดแรกคือ อีกทีครับโหมดแรกคือโหมดปกติเห็นไหมครับ โหมดที่2เป็นโหมด Eco หรือโหมดประหยัดนั่นเอง โหมดที่3โหมดลากจูง โหมดที่4คือโหมดถนนเปียก โหมดที่5โหมดโคลนล่องนะครับ แล้วจะทำงานพร้อมกับคู่กล้องทำงานคู่กับกล้องด้านหน้าเพื่อมองเห็นในกรณีที่ว่าเราลุยโคลนลุยเลนที่อยู่ในป่านะครับเราจะมีเลนให้ขับตามร่องไปเลยครับตัวนี้มันจะจับเลนนะครับ โหมดสุดท้าย เป็นโหมดทราย ตัวนี้เป็นโหมดทรายกรณีเราไปวิ่งชายทะเลนะครับ วิ่งได้เลยนะครับ จะมี slip lock มันจะ slip lock ด้านหลัง มันจะล็อกให้เองอัตโนมัตินะครับ นี่คือ 6 โหมดการขับขี่ของ Stormtrak นะครับ และจะมีอยู่ในตัว Wildtrak ก็มีเช่นเดียวกัน Everest ตัว Titanium ก็มี Wildtrak ก็มีนะครับ โหมดนี้นะครับ กล้อง 360 องศานะครับ ปิดออกได้เลย เรียบร้อยครับ ตัวนี้เป็นเราใช้เวลาออฟโรดนะครับ แล้วก็มีtraction control ในกรณีที่เขาเรียกว่าถนนลื่นหรือมีการลื่นถลายตัวนี้ไม่ต้องไปปิดมันนะครับ เปิดมันไว้เลยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเวลาใช้โหมดจอดเองอัตโนมัติจอดเข้าซองเอง ถอยเลียบข้างนะครับ เข้าฟุตบาท เรามาสั่งการจากตัวนี้ที่อยู่ด้านในนะครับ มันจะมีโหมดที่ว่าใช้ในการขับถอยเองอัตโนมัติจอดเองอัตโนมัติแล้วกดไปที่โหมดตัวนั้นปุ๊บแล้วมากดตัว P ตัวนี้นะครับ ผมอธิบายจากแบบเร็วๆนะครับโหมดกดตัวนี้คือกดค้างไว้เลยนะครับ กดจนกว่ารถจะจอดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยปล่อยออกนะฮะนี่คือความชาญฉลาดนะครับของเจ้า Stormtrak ตัวนี้นะครับทำงานควบคู่กับกล้อง ADAS Adaptive Radar Adaptive Cruise Control ด้านหน้านะครับเบรกไฟฟ้านะครับ หรือ Electronic Brake Booster นั่นเอง เพราะตัวนี้มันสามารถขับเองอัตโนมัติ ถอยจอดเองอัตโนมัติ รักษาระยะห่างเองอัตโนมัตินะครับ และมีระบบ Stop and Go นะครับ ขับด้านหน้าขับเราขับด้านหลังเบรกเราเบรกด้านหน้าชะลอ ด้านหลังเราขับอยู่ก็ชะลออยู่เช่นเดียวกันนะครับ ภายในก็อยู่ประมาณนี้นะครับ กระจกตัดแสงนะครับ ตัวนี้มีให้ด้วย แล้วก็มีตัวเสียบกล้องนะครับ ไม่ต้องไปเดินสายนะครับ ซื้อกล้องมาเสียบตรงนี้ได้เลยนะครับ เป็นช่องเสียบ USB นะครับ สามารถทำงานได้เลยนะครับ ไฟหน้านะครับ ตัวนี้ตัวปรับไฟหน้าตัวนี้เราตั้งออโต้ไว้เลยนะฮะเราไม่ต้องไปทำอะไรใดๆทั้งสิ้นเดี๋ยว ระบบมันจะจัดการให้เองนะครับ มีตัดหมอกให้นะครับ ตั้งไว้ที่ตัว A ตัวนี้คือเป็นออโต้อัตโนมัติ ตัวนี้เป็นตัวปรับไฟมาตรวัดนะครับ ว่าจะให้สว่างมากสว่างน้อยบวกลบได้เลยนะฮะและนี่ก็คือตัว Ford Next Gen รุ่น Stormtrak นะครับ ราคา 1,399,000 บาท ไม่รวมของแต่งนะครับ สนใจติดต่อมาที่ 065-565-2629 ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยวันนี้ผมเจมส์กร07 ต้องลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าว่าจะรีวิวรถคันไหนกันอีกนะครับ เราลงกันมีให้เกือบทุกวัน รถที่นี่แต่งกันเกือบทุกวันนะครับ เซลล์ขายกันกระฉูดนะครับ เป็นโชว์รูมที่มียอดขายอันดับหนึ่งของประเทศไทย วันนี้ลาไปก่อนขอบคุณมากๆ สวัสดีครับ
Sky is on the dream of people like me.